ค้าท่านใดนะครับหารถที่น้ำหนักเบาแบบนี้นะครับแล้วก็พับใส่ท้ายรถได้หรือว่าพับใส่ในรถได้นะครับมาทางนี้เลยนะ สวัสดีครับที่นี่ BJP Electric Bike Japan นะครับมาพบกับก๊อฟอีกแล้วฝนกำลังไปหนาวกำลังมานะครับลูกค้าท่านใดนะครับหารถที่น้ำหนักเบาแบบนี้นะครับแล้วก็พับใส่ท้ายรถได้หรือว่าพับใส่ในรถได้นะครับมาทางนี้เลยนะครับราคาท้ายคลิปนะมาดูออปชั่นไล่กันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ยี่ห้อเนี่ยเห็นกันอยู่แล้วยี่ห้อ Bonita นะครับตัวนี้เป็นรถพับได้ไซส์ล้อที่16นิ้วนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวไล่จากข้างหน้ากันก่อนแล้วกันตัวนี้นะครับเป็นตะเกียบหน้านะครับ ดิสเบรกหน้า ล้อหลังนะครับเป็นดุมนะครับแล้วก็เป็นดิสเบรกหลังนั่นเองใช้งานง่ายมากๆคันนี้ใช้งานได้3ระบบเลย1ปั่นเป็นจักรยานธรรมดา แบบนี้ 2เปิดระบบไฟฟ้า ไปแล้ว แต่นิดเดียววิ่งแล้ว 3บิดคันเร่งได้เหมือนมอเตอร์ไซค์ แบบนี้36 โวลต์นะครับสำหรับเจ้าคันนี้ ขี่เพลินๆกันเลยทีเดียว สวิตช์เปิดปิดไฟหน้ามีให้ครบเบ็ดเสร็จนะครับระบบเบรกตัดไฟ safety ด้วยสมมุติในกรณีผมบิดคันเร่งนะอย่างนี้นะวืดวิ่งแล้วนี่วิ่งแล้วอย่างนี้วิ่งแล้วนะผมกำเบรกหน้านะ นี่ บิดไม่ไปแล้วกำเบรกหน้านะครับกำเบรกหลังก็บิดไม่ไปเพราะว่าตัวนี้เป็นตัว safety นะครับเรื่องของระบบเบรกตัดไฟนั่นเองนะครับตัดระบบไฟฟ้านะครับตัวนี้มาเดี๋ยวดูต่อมาพับกันเลย นี่เล็กมากแต่ขาตั้งออก นี่ครับ ยกขึ้นท้ายรถได้เลยหรือจะขึ้นรถไฟฟ้า BTS ไปทำงานก็ได้นะ ยกแบบนี้นะครับ เวลาพับกลับนะครับก็แค่นี้เอง ง่ายเปิดสวิตช์กุญแจบิดคันเร่งได้เลย แจ้งราคากันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ36 โวลต์แบตเตอรี่ใหม่ลิเธียมนะครับตัวนี้ 17,400 บาทครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับเก็บเงินปลายทางจ่ายเพิ่ม550 บาทนะครับเอาละครับวันนี้ผมรีวิวสินค้าเพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ